นอกลู่ส่งท้ายไปศรีสะเกษ มาที่วัดหนองแวง หรือที่ชาวบ้านเรียกวัดหลวงพ่อรวย อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยนายตำรวจระดับสูง ร่วมทำพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและพญานาคสี่ตระกูล โดยมีพุทธศาสนิกชนจากกรุงเทพมหานคร และจากทั่วประเทศมาร่วมงาน
ที่ท่านดร.ไพโรจน์ พงษ์พิพัฒน์
ท้าวเวสสุวรรณสองตนที่สร้างขึ้นนี้ สร้างจากเงินบริจาคของญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ตนหนึ่งชื่อท้าวรุ่งเรือง อีกตนหนึ่งชื่อท้าวร่ำรวย ชื่อเป็นมงคลจริงๆ งานนี้จัดแบบ 2 in 1 คือเป็นทั้งงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและงานทอดกฐินในงานเดียวกัน ได้ปัจจัยทั้งสิ้น 5,600,000 บาท ขบวนแห่กฐินคึกคักสนุกสนานมาก เมื่อถึงเวลาสำคัญ คือพิธีเปิดตาท้าวเวสสุวรรณ ประธานฝ่ายสงฆ์คือพระมหาเฉลิมชัย รักษาการเจ้าอาวาสเป็นผู้ทำพิธี บรรดาลูกศิษย์ลูกหานำบันไดมาตั้ง แล้วรักษาการเจ้าอาวาสก็ปีนขึ้นบันได ดึงผ้าปิดตาท้าวเวสสุวรรณออก โดยมีญาติโยมแหงนหน้ามองเอาใจช่วยอยู่ข้างล่าง รักษาการเจ้าอาวาสเห็นญาติโยมแหงนหน้ามอง ก็บ่นพึมพำแบบขำๆว่า บวชมาตั้งแต่เด็กจะมาเสียท่าก็อีตอนแก่นี่แหละ ลูกศิษย์ต้องช่วยกันจับชายจีวรไว้ไม่ให้ปลิว คุณพี่ศรีกาได้ยินแล้วก็หัวเราะ ถามว่าพระอาจารย์ใบ้หวยหรือเปล่า
จะมองมามากนะโยมนะ บวชตั้งแต่เด็กจะมาเสียตอนนี้เลย
เลขเด็ดแน่
โยมจะมองมามากนะโยมนะ
เลขเด็ดแน่
พระไทยไม่ได้สวมกางเกงในครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ข่าวนอกลู่